เมื่อพวกคุณเพิ่มการสั่นสะเทือนให้สูงขึ้น พวกคุณจะเริ่มยกระดับพลังงานรอบตัว พวกคุณมีความสามารถในการเพิ่มความถี่พลังงานของตัวพวกคุณเองให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในขณะที่พวกคุณมีการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น พวกคุณยังสามารถตั้งค่าเสียงสำหรับสภาพแวดล้อมโดยรอบทั้งหมดของพวกคุณให้ตรงกับการสั่นสะเทือนของพวกคุณได้ แทนที่จะรู้สึกไร้พลังจากสถานการณ์ภายนอก พวกคุณสามารถตระหนักได้ว่า พวกคุณมีความสามารถในการทำงานกับการสั่นสะเทือนได้อย่างมีสติสัมปชัญญะ แทนที่จะปล่อยให้มันพอดิบพอดีกับสถานการณ์ที่ต่ำกว่า คนอื่นๆรอบๆตัวพวกคุณจะรับแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นเมื่อพวกคุณอยู่ใกล้ หากใครบางคนต่อต้านหรือไม่เต็มใจที่จะลื่นไหลไปกับการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นนี้ พวกเขาอาจจะมีปฏิกิริยาและถอยห่างออกไปจนกว่าพวกเขาจะเริ่มเปิดใจ เนื่องจากพวกเขาจะไม่สามารถรับมือได้ เว้นแต่พวกเขาจะมีสติรู้ตัวเสียก่อน พวกคุณมีความเป็นตัวตนที่สูงกว่าที่อยู่ในสถานะของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข พวกคุณสามารถรักทุกแง่ทุกมุมในชีวิตของพวกคุณได้ รักความคิดและความรู้สึกของพวกคุณไม่ว่าสถานการณ์ไหน มีความเห็นอกเห็นใจตนเองผู้อื่น โดยไม่คำนึงถึงความท้าทาย จงอนุญาตให้ตัวเองยิ้ม มองตัวเองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สวยงามและเป็นที่รัก พวกคุณจะทำได้ดีที่สุดได้อย่างไร เพื่อการเติบโตและพัฒนาผ่านความท้าทายทั้งหลายเหล่านี้ ในแต่ละครั้ง พวกคุณคือผู้เป็นที่รัก